เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน ก็เราชื่อนี้นะ
ค่ะ
นะ ก็ต้องกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน และโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เรามีหมายจับสองหมายนะ อีกอันหนึ่งนะ ก็ข้อหาเดียวกัน
ค่ะ
นะ ตอนนี้เราต้องโดนจับกุมตัว
อันนี้ต้องไปตรงไหนอะ
เราต้องเดี๋ยวฟังสิทธิ์ก่อนนะ สิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้อยคำของเราอาจถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลสองหรือเรียกทนาย เรียกทนายให้ไปร่วมฟังการสอบปากคำที่เชียงใหม่ นะสามสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุม นะสี่ก็คือสิทธิ์ถ้าเราเจ็บป่วย
อะไรนะคะ
ถ้าเราเจ็บป่วยก็เดี๋ยวไปรักษาพยาบาล
โอเค
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งครับ
อันนี้หนูอ่าโทรแจ้งใครได้บ้างนะคะได้ใช่ไหม
ได้ แจ้งญาติ
โอเค
แจ้งให้ญาติคนที่เราไว้ใจทราบ
โอเค So okay, I'm gonna text you later.
Okay. Let me know if you want me to come to the station. I come, okay?
Okay,
It's fine.
goodbye.
Okay, see you later. Take it easy.
You can hold on to my number though. Oh, you can call her later.
Okay,
She'll have her phone, yeah?
Yes, she'll have her phone.
Okay.
I have my phone.
Okay.
Goodbye.
Alright, see you later.
Okay.
รถจอดไหน
ใช่ข้างหน้าเลย
ไป
ตอนนี้เราไปตรงไหนคะพี่
ไปสืบนครบาลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ไม่ใช่ทนายค่ะเป็นคน ที่หนูไว้ใจในกรุงเทพ
อ๋อ ครับ
ไปคุยได้ไหม ฮัลโหลค่ะ
เองหรือว่าเราไปฝากเขาออมอีกทีหนึ่ง
ก็คือเหมือนกับว่าหนูรับจำนำของอะไรด้วยพวกนี้อะค่ะก็ก็มีแบบ
รับจำนำของ
หนูรับจำนำเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ได้ดอกสูงทีนี้ก็เลยแบบโอเคใครจะมาลงด้วยเหมือนกับหุ้นกัน
อ่าเข้าใจ
ออมแล้วก็กำไรที่ได้ก็หารกัน
นั่นกัน
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วเราไม่ได้พยายามคุยกับผู้เสียหายเลยหรือ
ก่อนหน้านี้คุยบ้างแล้วอะคุยบ้างแล้วแต่คือเขาก็จะแบบ
เออคุยบ้างแล้วเออก็ค่อยๆคุยไป
ต้องตรงเวลานะต้องนี้เท่านั้นนะต้องนี้เท่านั้นคือ
เออ เออ เออ
เราอธิบายไปแล้วค่ะว่าบางทีแบบอารมณ์อร่วยกันหน่อยเพราะเราก็หาทาง
เออ